สวัสดีครับก็พบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill สอง Part หก นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้กุญแจสนามแล้ว กูก็จะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับ กูก็จะขอลาก่อน bye bye กูจะออกจากอพาร์ตเมนต์ให้ได้แล้ว แล้วกูก็ถือปืนไปแล้ว เพราะงั้นตัวเหี้ยอะไรห้ามทำลายกูเด็ดขาด เอาหลังจากที่กูเห็นการ สาม พี ของ monster ไปนะครับ กูก็ค้นพบว่าตัวกูไม่ควรมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งอีพระเอกเหี้ยนี่ก็ทำการยิง monster ให้มันรู้ว่า กูอยู่ที่นี่ fuck เดี๋ยว เดี๋ยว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 กูจะออกไปแล้ว กูจะออกไปแล้ว กูจะออกไปแล้ว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทำอะไรกู อย่าเพิ่งทำอะไรกู ไปแล้ว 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 ห้องเมื่อกี้มันมีอะไรวะถึงเปลี่ยนเพลงให้กูเนี่ย และไอเด็กเฮียนั่นก็เป็นใครไม่รู้นะครับ กูก็ไม่แคร์ละ กูไม่แคร์เด็กเฮียแล้ว กู กู กูรู้แค่ว่าชีวิตกูกำลังจะเฮียแล้ว ถ้าเกิดกูไม่รีบออกไปจากที่นี่นะครับ วิ่งสิวิ่งวิ่งวิ่ง I use the courtyard key ออกมาที่สนามนะครับ อ่า แล้วเราก็ค้นพบว่าสนามที่แห่งนี้มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ทำไมต้องทำให้มันใหญ่ด้วย กูไม่เข้าใจ แต่ มา มาเลย มาเสร็จ กูสปินไล่ลาเวลีไล่แล้ว อยู่ไหนวะยี่มันไส้ เต้นกันอยู่นั่นแหละ เต้นทำเหี้ยอะไร ดิ้นกันไปดิ้นกันมา ไม่เข้าใจ ชีวิตมึงมีแค่นี้เหรอ ฮะฮือฮือฮือมึงเล่นน้ำกันต่อไปเหอะ กูไม่สนใจมึงก็ได้ กูไม่สนใจมึงแล้วนะ กูไม่ยุ่งกับมึง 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 แล้วทำไมกูเดินได้สุดแค่นี้วะ สัตว์ กูลงน้ำทำไม เดี๋ยว ขึ้นดิ ขึ้น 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 ไอ้พระเอกหน้าโง่ไม่ กูโดนไปพ่นแก๊ส สัตว์ get out ขึ้นดิวะเหี้ยเอ้ยโหมึงโดดมาแล้วมึงไม่มีสมองขึ้นนะครับมึงเป็นพระเอกภาษาอะไรเนี่ย ตรงนี้มันต้องมีเหี้ยอะไรบ้างดิ เฮ้ย ตามหลักของเกมแล้วมันต้องมีอะไรให้กูเก็บบ้างเดกูยังอัดอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง อ่ะโอเค กูก็ค้นพบว่าสระว่ายน้ำไม่ได้ช่วยอะไรให้กูดีขึ้นเลยนะครับ กูต้องทำเหี้ยอะไรวะฮะ กูจะออกไปด่านหลังอ่ะ ประตูนี้ป่ะ เอ้ย แล้วกูต้องทำไง ฟาก อย่ายุ่งกับกู หรือว่ากูต้องไปตรงนี้ maybe เหี้ยแล้วเดี๋ยว ประตูนี้ก็ไม่ได้ล็อก เข้ามา เข้ามาเลยมึงกล้าเต้นกูใช่ไหมสัตว์ มึงก็ด้วย อือ มึงเวลาเลื้อยๆมึงยังอุตส่าห์ทำร้ายกูอีกนะ Fuck you bitch Fuck you เหยียบแม่งเหยียบตูด สัตว์เอ้ย ตอนนี้สกรีนกูก็แวบๆแล้วนะครับ พระเอก Fire escape key key to the door leading from hallway to fire escape found on the third floor กุญแจที่พบที่ชั้นสาม กุญแจบันไดหนีไฟ กูควรเข้าห้องไหนไหม เฮ้ย มีคนอ้วกอยู่นะครับ เฮ้ย เสียงเหมือนคน เสียงดูไม่ใช่ monster เสียงมันเป็นคนมากเลย มึงอ้วกได้น่ากลัวกว่า monster อีกรู้ป่ะ มึงเป็นคนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะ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  เฮ้ย มันเป็นคนจริงๆด้วย มึงเป็นไร มึงมาวะ มึงแดกเยอะไปป่ะฮะ เย็ดผมบลอน เนอะ มึงจะโชว์อ้วกให้กูดูทำไม
It wasn't me.
ไม่ใช่กู กูไม่ได้ทำ
Do what?
มึงทำเหี้ยอะไรล่ะ
Do anything.
กูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอ่ะ กูสาบาน
He was like this when I got here.
เขาเป็นอย่างนั้นตอนที่ กูมาที่นี่
My, uh, my name's James.
กูชื่อเจมส์ เจมส์ซันเดอร์แลนด์
Eddie.
เฮียนี่เอ็ดดี้
Eddie. Who's that dead guy in the kitchen?
ใครเป็นคนตายในครัวนั่นน่ะ
I swear.
กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ฆ่าใคร มึงก็หยุดอ้วกก็คุยกับกูดีๆดิวะ
You're not friends with that red
มึงไม่ได้เป็นเพื่อนกับเลดพีระมิด
Red pyramid thing.
บ้า อะไรใช่ไหม
I don't know what you're talking about.
กูไม่รู้ว่า มึงพูดถึงเฮียอะไร
Honest. I did see some weird-looking monsters.
กูเห็น monster แปลกๆเต็มไปหมด แต่กูสาบานได้กูไม่รู้จักอ้วกเนี่ยแม่งทำกูกลัวชิบหายเลยกูเลยวิ่งเข้ามาในนี้
Well,
แล้วกูก็มาอ้วกอยู่ตรง นี้ให้เสียง
this place isn't too safe either.
ดัง
What happened here anyway?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Uh,
เออกู
yeah,
กูบอกมึงแล้วกูไม่รู้
I'm not even from this town.
กู กำลังยุ่งกับการ อ้วก
I just,
กูไม่ได้อยู่เมืองนี้
I just...
กูกูแค่กูแค่ปวดขี้แต่กูถ่ายทางปาก เออ
You too, huh?
เออมึงก็ไม่ได้มาจากเมืองนี้เหรอ
Something just
มีอะไร ดึงมึงมาที่เมืองนี้ใช่ไหม
brought you here, right?
Uh,
เออ
yeah.
เออใช่
That.
มึงจะว่ากันก็ได้
Well, whatever it is,
มึงอย่ายุ่งกับกู
I think you better get out of here soon.
กูกำลังอ้วกอยู่
Yeah.
เย้
Right.
จริงด้วยกูควรออกไปจากที่นี่
What about you?
แล้วมึงอ่ะ
I'll leave as soon as I'm done here.
กูจะรีบไปถ้าเกิดกูเสร็จธุระที่นี่แล้ว
Eddie,
เอ็ดดี้
be careful.
ระวังตัวดีๆนะกูจะไม่พามึงไปด้วย
James, I...
เจมส์ เดี๋ยว
I, um...
มึงกู
You be careful, too.
มึงก็ระวังด้วย เออ เออ เจมส์ก็เป็นคนที่ใจดีมากนะครับไม่พาเอ็ดดี้ไปด้วยทั้งๆที่มึงมีปืน และ อู้ มีคนตายอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย ฝีมือฆาตกรไม่ใช่เอ็ดดี้แล้วจะเป็นใครกูไม่รู้เลย <laughs> กูโคตรไม่รู้เลย มึงใช่ไหม อ้าวกูฆ่ามันไปแล้วถือว่าล้างแค้นแล้วกันนะ ฮะถ้าถือปืนกูเท่ไหมล่ะ กูแบมืออีกมือนึงออก แล้วกูก็ทำเป็นเหมือนกระดูกกูมีอยู่แค่นี้ โอ้ประตูเฮียนี่พังนะครับ เดอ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 ที่นี่มืดจังเลย ที่นี่มืดจังเลย แล้วกูมาทำเฮียอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย หนึ่งศูนย์สี่ อย่า อย่ามุมกล้องกูไม่ดีอย่า เดี๋ยวกูยิงนะสัตว์ กูมีปืนนะเว้ย มึงก็รีบควักปืนมาสิ ไอ้เหี้ย ไอ้เจมโง่ และกูก็รู้ชื่อพระเอกแล้วนะครับ เจมส์ซันเดอร์แลนด์ เจมส์ดินแดนพระอาทิตย์เด้อเด้อ หรือเปล่า กูได้กระสุนปืนพกเพิ่มแล้ว กูไม่กลัวอะไรแล้วฮ่าฮ่า ปืนพกกระบอกเอ้ยกระบอกเดียวกูเอาชนะทุกอย่างได้ ไม่มีอะไรในนี้เลยฟากคนที่นี่อาศัยกันอยู่ยังไงวะอาหารก็ไม่แดก นี่เปล่า บันไดหนีไฟ โอเคมันเปิดแล้ว กูควรไปทางไหน กูควรไปทางนี้ไหม ฮึ อ๋อ บันไดแรกนี่หว่า ไม่ใช่บันไดหนีไฟเราต้องรีบบันไดไปบันไดหนีไฟกันนะครับ สัตว์เอ๋ยกูเปลืองกระสุนกับมึงมากนะ มา แล้วแล้วกูก็เปลี่ยนอาวุธอย่างไม่มีท่าทีอะไรตึ๊บอาจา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  มาเลยสัตว์เออ กูใช้วิธีคลาสสิกกับมึงเนี่ยแหละ Fuck you <laughs> ฮ่า bitch ไปแล้ว จุจ่าจ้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 า เหี้ยเป็นเป็นวิธีการเปลี่ยนอาวุธที่ ง่ายที่สุดเท่าที่กูเคยเห็นเปิดไม่ได้ อะไรของมึง กูมีกุญแจบันไดหนีไฟแล้วทำไมกูเปิดไม่ได้ กูต้องไปเปิดประตูบานไหน เนี่ย ฮึ เอ่อช่วงเวลาความโง่ของกูนะครับ บันไดหนีไฟ is uh, maybe over here. I guess so. Maybe. Hey, I just met you and this is crazy. But here's my number. So get out here maybe. เออ เจม เจมหมุนมุมกล้องเจมไม่มีประตูเจม กูโง่เองเจมกูขอโทษ Hell กูรู้แล้วว่าที่นี่แม่ง Hell สัตว์ กูว่าในสระน้ำมันต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่างแน่ๆขอกูไปดูหน่อยดิ พวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน เล่นน้ำเหรอ มา เดี๋ยวกูลงไปเล่นด้วยเอามาเหี้ยท่าลมมึงโคตร กากอะ เจมส์ซันเดอร์แลนด์ fuck you fuck อ่ะอีกสองตัวแม่งก็ยืนดูกูตีเหี้ยนี่นะครับ ช่างเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ โอ้ไม่ตัวหนึ่งมันพ่นแล้วแต่พ่นไม่โดนติดเปลอ้าวโดนซะงั้น กู double kill ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ต้อง heal ต้อง heal ต้อง heal โอ้แม่งเตือนกูอย่างนี้นะแล้วกูก็กด H heal นะครับไม่มีท่าทียังไงว่ากูยกน้ำดื่ม กูแค่ซดบิวตี้ดิง โดยที่กูไม่ยกขวดดื่ม เท่ใช่ไหมล่ะ อะไรกูนักหนาวะ มึงมีขี้เต็มตัวเลยเหรอ โอ้ นั่นไง มันมีอะไรบางอย่างในนี้จริงๆด้วย I got a coin snake กูได้เหรียญงูมานะครับ เป็นเหรียญตาประจำตระกูลพ่อหัวงูทั้งหลาย ใช่ไหม ไม่ใช่ Large coin imprinted with a snake I found in the pool with no water เหรียญใหญ่ที่มีรูปงูติดอยู่ กูเจอมันในสระน้ำที่ไม่มีน้ำ You don't say James you don't say Fuck you Come on man What is this เออแล้วกูจะเข้าไปข้างหลังยังไงอะเออไม่มีประตูเปิดด้วย คือกูว่ามันน่าจะมีทางออกตรงสระน้ำด้านหลังป่ะโอ้มีสระเด็กด้วย เย้ ไม่ให้กูเดินไปหาด้วย กูโตเกินกว่าจะเป็นเด็กแล้ว ไอห้องเฮียเนี่ย ไปยังไงวะครับ มันต้องมีเฮียอะไรในนั้นสิ อ่ะหล่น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 กูไม่ไปก็ได้ <coughs> เจมแม่งตกขอบสระแล้วโดดขึ้นมาไม่ได้นะครับ ตัวแม่งก็สูงซะเปล่าเหี้ยกากซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์ why you do this to me damn กลับไปในแมนชั่นก็ได้ ไปหาห้องอยู่ในแมนชั่นกันดีกว่าแม่งเอ้ยเอ๊ะเอ่ออ๋อ I see so จริงๆแล้วกูเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้ งั้นกูก็ เดี๋ยวนะตุ๊ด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 ชึบชึบกูก็ต้องกลับไปทางนั้นฟากกูแวะกลับไป save ก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฮาเลลูยาหนึ่งนาทีสามหนึ่งนาทีสิบห้าโอเค กูคิดว่าคงอาจจะต้องเป็นที่จบคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ หลังจากที่กูพบเอ็ดดี้แล้ว กูก็จะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ อ่ะเดินวนเล่น และในที่สุดกูก็รู้แล้วว่ามันชื่อเจมส์นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน fenrirwolfen sign out สวัสดีครับ ไลค์ Favorite แชร์ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ fenrirwolfen ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ